จากที่เป็นครูมาก็ได้พบปัญหาคือปัจจุบันนี้เด็กเขาจะมีปัญหาในเรื่องของสมาธิก็จะอยู่นิ่งไม่ค่อยได้เนื่องจากเล่นมือถือเยอะไม่ค่อยได้ลงมือทำกับกิจกรรมอื่นๆทั้งในรายวิชาเองเด็กก็ขาดสมาธิจากการไปเยี่ยมบ้านก็นักเรียนก็ไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมพวกล้างจานถูพื้นอะไรเงี้ย
การพัฒนาทางด้านวัตถุไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะคะวัตถุต่างๆนะคะที่รอบตัวเด็กๆเขาโดยเฉพาะโทรศัพท์นะคะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยถอยห่างจากคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีที่ควรจะมีในชีวิตประจำวันนะคะ
ฐานของมนุษย์จริงๆแล้วมันก็ต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวก่อนเลย ครอบครัวต้องพร้อมก่อนเลยนะก่อนที่จะไปโรงเรียนก่อนที่จะเข้าวัดอะไรเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนนะคะคุณครูเป็นเด็กเนี่ยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยได้ทำทุกวันนะได้ฝึกจริงๆมีความเข้มข้นตอนเช้าสวดมนต์แล้วก็มีการทำสมาธิตอนเย็นสวดมนต์ก่อนกลับบ้านแล้วก็มีการไป พัฒนาเขาเรียกว่าจิตอาสาดังนั้นบ้านวัดโรงเรียนในสมัยก่อนเนี่ยมีความผูกพันสัมพันธ์กัน
กว่าจะได้รู้ ต้องเสียน้ำตามากมายหัวใจบอบช้ำแต่ในวันนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลง ขัดดวงใจดวงนี้ใสสว่าง ไม่ให้มีสิ่งใดที่มาบดบังความดีของเรา เพื่อให้เธอได้เห็นดวงใจ ที่ใสสะอาดในตัวของฉันให้ทุกคืนวันได้มีความสุขสดใส
อยากให้เด็กได้มาฝึกสมาธิ และก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงก็จะเชื่อมโยงไปสู่ห้องเรียนที่เขาจะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น
ถ้าเด็กๆนำความรู้ที่พระอาจารย์อบรมสั่งสอนเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆจริงๆเด็กๆก็จะเป็นเด็กดีและความเก่งเนี่ยจะมาควบคู่กันดังนั้นโรงเรียนท่านผอ.ได้เล็งเห็นความสำคัญของส่วนนี้
อยากให้เด็กมาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ปล่อยวางโทรศัพท์สื่อโซเชียลต่างๆ ลองค้นพบกับความสงบดูซะบ้างนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ที่ให้เกิดสมาธิเกิดผลดีต่อตัวเขาเองในอนาคตต่อไป
วิทยากรทุกท่านที่ให้ความรู้กับเด็กๆเนี่ยให้ความรู้แบบกระจ่าง
ที่ไปทำวัดเย็นนะครับก็ก็ประทับใจตรงที่พระอาจารย์ได้ได้เทศสอนในเรื่องของการเกิดแต่ละฐานเจ็ดฐานนะครับคือเป็นความรู้ใหม่เลย
ขัดดวงใจดวงนี้ให้ใส สว่าง ไม่ให้มีสิ่งใดที่มาบดบังความดีของเรา เพื่อให้เธอได้เห็นดว ใจ ที่ใสสะอาดในตัวของฉันให้ทุกคืนวันได้มีความสุขสดใส แค่ดวงใจดวงนี้ให้ใส สว่างไม่ให้มีสิ่งใด ที่มาบดบังความดีของเรา
อย่างน้อยๆนะคะ เด็กเขาจะมีคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้น อย่างเช่นในการอบรมห้าสอนะคะ เพื่อสร้างนักเรียนที่เป็นคนดีมีคุณธรรม และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปได้นะคะ